สำบายดีพี่น้อง ยามสวยๆ มาตั้งแต่ตูดเล้าพ่อใหญ่พาม แล้วก็มาเฮือน แล้วก็ตากข้าว ตากข้าวแล้วมามัดข้าวซอยป้าดำพี่น้อง ขี่รถลงมาปะไว้ในข้างนาบ่าวบอยนะ ย่างขวมห้วยขึ้น ไปมัดข้าวซอยเพิ่น เขาเจ้าเกี่ยวแล้วเมื่อวาน ไปตูดเล้าก็เอารถยู้เอาดอก คนน่ะพอได้แต่ไปจิกขึ้นไปใส่แท่นมัน แท่นเสา ขวมมาเลยพี่น้อง เขามัดฮอดไสแล้ว แปนเด้อนาป้าดำ โอ้ มัดจักคน หนึ่ง สอง สาม มัดสามคน สี่คน มัดสี่คน ห้าทั้งเฮา คันเฮามา ไก่ ไก่ ไป ไป ไปมัดข้าวไป มาตากข้าวก็เหิงเติบเนาะ ข้าว 30 สอบ 27 สอบ เพื่อ 28 สอบ สอบบ่เต็มสองสอบนะ เขาเจ้าก็ไล่ใส่ เขาบ่ได้ไล่ใส่ ก็ถือว่าเป็น เพื่อตักออกก็ได้ 30 เป็นหยังอันนั้นน่ะ งอกบ่ ฮะ
มา มา มา
ไป ทันได้ ยังบ่ทันแล้วพอแถวบ่น เขาตัดนำบ่ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง สิแล้วหรือบ่มื้อนี้ มัดนี่ ทั้งมัดทั้งขน เข้านาหว่านนะ เพิ่นมัดได้ก็สิแล้วแถวหนึ่ง ฮั้วก็บ่ได้อัน ข้อยเพิ่นม้างฮั้วแน่มื้อนั้นน่ะ เอารถลงนั่นแหละ ข้อยเลยเอาน้ำมาอืบซื่อๆ
เบิดบักหลาย
โอ้ย ใครแต่ว่าหญ้าหลาย หญ้ากับข้าวมันอันเดียวกันเนาะ มามัดข้าวป้าดำพี่น้อง สี่ห้าคนสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้ แล้วก็ยันมืดตึ๊บทั้งคนน่ะ
ขนก็ไคดอก บ่ได้ขนเมือ สบายดี
เอ้า บ่ได้ขนเมือไส
เอาไปปะเฮือนแม่น้องดำแหละ ให้พ่อน้องดำปั่นให้
อันนี้ได้
เออ
เฟืองบ่เลยมาแก่เอาบ่
บ่แล้ว บ่ได้เอาเฟืองไป ได้เฟืองก็มาแก่
โอ้ ข้อยสิมาเอาดอกซะ ข้อยสิจองเด้อเฟือง เอาอยู่ลุงวัน ฮะ
ไอ้วันมากินเฟือง
ข้อยสิจอง ข้อยสิมาแก่เอา คันข้อยดู สิดูเอานี่แหละเนาะ
มาแก่เอาโลดแล้ว
ข้อยยันแล้วบ่
บ่ได้เอาเมือ
ห้วย ลุงวันกินแล้วเอ็มร้อยนะ คือไวแท้ ห้าคนพี่น้อง ข้าวประมาณ 30 สอบเนาะ เอาหยังอะนะ หมอได้มาน่ะ ยอดมาแต่ไทย ลุงยอด บ่าวยอดมาแต่ไทย มัดซอยกันพี่น้อง
ของฝากนะเฮ้ย ขนมกรุงเทพ
หลายคนก็แล้วไว คันเฮาบ่ได้ไปทูดเหล้าก็สิได้มาแต่เช้าอยู่ เพราะว่ามาเพิ่นมาตากข้าวอีก
บักนี้มึงพะนำ บักนี้มึงพะนำหลังไผน่ะ โอ้ย พวกขี้เดียด
สบายดีพี่น้อง ช่องพ่อดีแทค
มาสองมื้อสามมื้อไก่บ่ตาย
จะมาจะถ่ายจักนาทีเลย
สบายดี
มามื้อเดียวตายซ้ำบ่ บ่ มามื้อเดียวเต็งไก่เขาตายซ้ำ
คือว่าเขาก็หาก็กินว่างั้น
หลานเพิ่นละถือไปถือมาอยู่
เป่าก้นมัน
เออ มันก็พื้นบ่
โอ้ย
ยังเฮิง
เสียงดังปวด
เขามันพื้นก่อนจะไปเจ๊
โปดหลาย
เป่าโลดไอ้วัน
มันหิวข้าวบ่
จับเป่าโลด
ตาย
ปาไว้
ปานนั้นก็บ่ยังล่ะ
เจ๊ดำต้มไก่พี่น้อง เตรียมและฉลองเสือคอขาดมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
เที่ยงเด้อพี่น้อง
ปั่นข้าว
บ่แม่นเที่ยง บ่ายแล้ว
เฮาว่าคันได้ 30 สอบนะ ขอเสือคอขาดว่าซั่น ผู้เจ้าหน้าเพราะว่าอยากได้ 40 สอบจังสิให้ว่าซั่น
บ่เอาหยังกับ 20 สอบก็บ่ได้กินบ่ จำเลยขวด
เหลือป้องได้อยู่
เนาะลุง
กินมื้อแลงนี่แหละเนาะ
อืม
มื้อนั้นก็จังฮู้กันว่าได้ไผก็
มันแก้เมื่อยเนาะเป็นได้แต่เนาะใช่
สีส่วนอีร้อยมาดอกสิจอดรถวันนี้สิย่างลัดขึ้นไปนี้
อืม
บ่ทำ
บ่เพราะว่าบ่อยาก
เด้อ
ให้ข่อยเมื่อคนไหนจัง
ขึ้นรถอัน
เอ้า
ขึ้นน้องซิโน่เด้
งัวข่อยเฮ็ดได้จ้ะ
หึ
งัวข่อยสิผูกลักเดียวเลยนะ
เขาข้อองเฮียนเลยว่ะ
บ่จังถามเพิ่นอยู่ว่าเขาเข้าโรงเรียนตะแดง
จัก
เขาบ่ได้เข้านะวันศุกร์วันพฤหัสเอามันเนี่ยเขาว่าเขา
ไปถามมามื้อเดียวมาเอิ้นบ่
บ่ขาวจะมาเอิญ มันพฮัดนะเขา
โอ้ยเข้ากับบ้ามือปานนี้นะ
ฟังเบิ่ง
หักนักเรียนบ่ได้ลาได้เช้านี่นะ
ฮะ
3-4 คนเท่านั้น
ฮะ
เออ กูเลยว่าเขาบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
มันเขาบ่เข้าเจ้าไล่เข้ามาแล้ว
มีสมอยอยู่
แต่ในบ้านนะเขาก็ยัง ออกไปเลยเด็กน้อยเด็กเน็ก
เขาเข้าพุ่นเขาเข้าน้องหอยปังพุ่น
ไกลเนาะมันไปไกลเนาะ
อ่านได้เขียนออกบ่ตั้งมันบ่มีคนบ่มีคนแล้วก็เขาก็เลยเอาเขาบรรยาย
นั่นแหละยังว่ามันบ่มีคนแล้วมันไปไกลบัด
แต่มันไกลในบ้านเขาก็ไปเอาลูกเต้าเข้าไปแล้วเพิ่น
บ้านนี้พ่อแม่ผู้ไปส่งก็เนาะยากเวียกอีก
เฮียนไปยังเขาว่า
ทั้งไปส่งไปหับ
เฮียนไปก็บ่ได้
ไปส่งไปเผา
เฮียน
เออ
ได้คันเด็กน้อยไปเผาเอา
แบบว่าอ่านได้เขียนออกแล้วเขาย่านะ
ค่อยละประมาณ30 35สอบ
เฮียนไปมันก็บ่ได้เป็นคือเก่าเป็นเจ้าเป็นนายคือเก่า
คันสิได้
อืม
เขา
บ่ได้บ่
ยันบ่ได้ซ้ำ
ประมาณนั้นแหละเฮ้ย ประมาณ30ขึ้นหา30ลงนะไปนั่นแหละ
30
เอา35กับนั่น
40ลงนี่ครับ ค่อยนึกว่าโอ้ยค่อยว่าเป็น35นี่
เส อีมีบ่
ค่อยนั้น
คนว่า30
เบิกมันเข้าตัดน่ะเนาะ
กันแก้ขึ้นรถไปก่อนนะ บ่ถือกันยังจักน้อยนะ
โอ้ย
เบิ้น 30
จะอ่านข่าวบ่ต้องฮิปมันนะว่าจะได้เป็นร้อย ยังบ่ฮอด แล้วจะ95เหรอ
หมากลีน
ถ้าได้กินสปอนเซอร์ซื้อได้น่ะหาถ้วย99ลงมาได้95สอบปะเอื้อยเสีย
แล่น
กูน่ะว่าร้อยขึ้นกับร้อยลงกูว่า
<laughs> แล้วบอลเลย
ตัวลอยขึ้นกับลอยลงเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย
เอาจักมาใส่
เป่าไอ้ว่านเป่าลมติงอยู่ห่ะ
ตายแล้ว
ไปเป่าคืนนี่นะ
มีแต่ผู้เป่าแล้วสิตายว่ะเนี่ย
นั่นน่ะ มันติงอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยถ้ามันเก่งถ้ามันเศร้าสิ เดี๋ยวเมื่อแล้ว
ไก่มาแล้วผมเลย
อ่า ได้เห็ดมัน
ตายแล้ว
เป็นแล้วเลยไปแล้ว
มันตายแล้ว
จังหวะละไก่เอามาแล้วกับผมได้นะ
ไหน
นั่นแหละ
อันนี้ไหน
เออ
ตัวเดียวนี้ โอ้ย
เราเอาเมื่อ
ไปตาย
เรียบร้อย
ซื้อมันหรอ
เรียบร้อย เกือบเข้าหมอ
มันเป็นยังลูก
ไกลเนาะ
เกือบลงหมอแกง
ฮะ โอ้ยมันหันใจบ่ทัน ใช่หรือบ่ กะลุงยังอยู่แล้วเนาะอยู่อัน
ข่อยมาพอเห็นเนาะ ย่างเบิ่ม
คุณมาหอดแล้วครับ อย่างลงมาเลย
โอ้ยมัดเก่าได้หามัดอยู่บ่
<laughs> แล้วให้
เด็ก
เมื่อเลยเด้
หนึ่ง
เด็ก
โทรหาลูกน้องอยู่ได้
เด็กเทพมาหมัดเขา
แล้วให้ตัวเนี้ยให้ตัวแล้วตัด
มา มาแก้ส่งเสียตัวน้ำตา
บริษัทยังไง ส่งก็สั่นเชิญครับ
เอา มาหอดไปแล้วน้ำเลย
ทางนี้เขาบอกกินผักเนาะ
น่ะผักกาดตดนะเฮ้ย
อืม
ยังอยู่ในเตียง ในเพียงน่ะเกิ่งทุกอย่าง
ว่านอยู่กินแล้วครับ
อืม
แม่บุกดำ
ไป
เจ้า
บอกจะ
พอแทกมันมักประกาศตด
ตกกับบทบ่เป็นสิเอาแก่เนาะแก่มันก็
บ่นี่ตดบ่แห้ง
คันลวกคันลวกนะคันลวกนะค่อยกิน
แม่บุกดำลูกหายคำวัน
ตดก็ตดบ่ได้แห้งเลยอัน
งาน งานสิมา
โอ้ย มาเลยนะ ชาติปกครองสำคัญมือครับมันยังบ่มา
โลมวีวีป้านยังจะไปอ่านแล้วมีผล
ล่างอยู่นี่น่ะ
ฮะ
หมา
หลังเป็นพญา
เอาบักไก่ละ
กินกับก้อยกุ้งคืนเนี่ย
มาอยู่
โอ้ยอยู่ในที่ยังเนี่ยนะอันนี้พอบอกไก่เอามา
แก้ร้ายก็บ่เป็นจะกินหรอก
มาทำถึงเมื่อบ่ บ่ มาหาตวนอยู่ ฮะ
เรียบร้อยเถิดบ่หายเนาะ
เมื่อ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  เมื่อ
แล้วมือเจตวนมาผัดบอกพานั่งกินต้มไก่เนาะ
ไอ้พูดว่าอยากกินเพอเพอเลยใช่ว่าหมูต้มไก่กินอยากกินเพอ เข้ามาเกี่ยวข้าวช่องมื้อแห้งก็กินปิ้งไก่หั่นข้าว่ะ
มือแรงจะกี้อยากเปิดทำแล้วไอ้สักคน
เออ
เมื่อเคยหลามาน่ะแห้งกับไข่หั่นข้า
ไข่ทรงเครื่องแน่
มันบ่แซ่บพอเห็ดแถวนี้
คันเห็ดแซ่บมันก็แซ่บ
บ่ คันไปเห็ดสิแซ่บอยู่
เอ้า บ่เอา